ใจหายสำหรับคนที่เคยทำงานด้วยกันสำหรับคนแก่อย่างดิฉันก็พยายามเอาไปแล้วเหรอเพื่อนเราเอาไปแล้วเหรอแต่เราก็ต้องทำใจเพราะว่ามันก็คือวัฏจักรของมนุษย์ถ้าคุณเจอตอนพี่ผ่องเขายังไม่เสียเขาก็จะเจอนะเอาเองเป็นยังไงเขาจะเองฆ่าตลอดเวลา
เออ
ยังเหมือนเดิม
แสดงว่าก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่ตลอด
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็พอดีหนสุดท้ายคือเชิญพี่เขาไปที่ The Golden Song พี่เขาก็ไปร้องพอเขาเจอทุกคนก็เอ้าเองเขาก็เอง
อืม อืมเขาบอกว่าแม่ผ่องนี้เป็นนักร้องที่แบบความจำแม่นมาก
มากค่ะมาก
อืม
มาก
เรื่องเนื้อร้องเรื่องคีย์ไม่
จำได้ไหม
มากค่ะคีย์ไม่เคยพลาด
เคยพลาดเลย อืม
ขึ้นมาเนี่ยเขาร้องได้เสียงของเขาเลย
อ่า
นักร้องลูกทุ่งเดี๋ยวนี้หาแบบนี้ไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่ใช่
อืม ค่ะ
พูดถึงเรื่องวงการนั่นคือลูกทุ่งแท้จริง
อืม
มันไม่ใช่ลูกทุ่งแบบปัจจุบัน
อืม
พี่เขาจะร้องถูกต้อง ทั้งภาษาทั้งทำนองทั้งเนื้อร้องลักษณะการแต่งตัว เขาคือลูกทุ่ง
อืม
มันไม่ใช่ลูกทุ่งที่แบบวับวับแวมแวม ขณะนี้โอเคค่ะ
ไปนะ แม่ค่ะวันนี้มาเป็นฟังสวดคืนแรกเลยของแม่ผ่อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่ามาในนามสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยเพราะว่าพี่ผ่องเป็นสมาชิกหมายเลข692 ดิฉันหมายเลข629
โอ้ โหยังจำหมายเลขได้อยู่เลย
จำได้ค่ะ
กับการทำงานร่วมกันกับ
อืม
ฮะ
แม่ผ่อง
อ๋อสมัยเด็กค่ะพี่เขาก็เป็นคนดังแล้วกับวงณพลสุรพลดิฉันเป็นเด็กวงสุรพลสมบัติเจริญพี่เขาเป็นดารารุ่นดิฉันก็มีไพรวัลย์ลูกเพชร มีพี่ก้านมีวิภารัตน์เปลืองสุวรรณที่เราร้องวงนี้ด้วยกัน
อืมเคยขึ้นเวทีเดียวกันไหมคะแม่
อ๋อเวทีเดียวกันสิลูก
เออขึ้นด้วยกันเลย
หมายความว่าเราไปในนามวงสุรพลสมบัติเจริญเราเป็นรุ่นเด็กไงฮะ
อ๋อ เออ
พี่เขาเป็นรุ่นดาราสมมุติว่าพี่เขาได้500ดิฉันได้50
<laughs> คนละเลทกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออแม่พูดถึงการทำงานกับแม่ผ่องหน่อยตอนนั้นรุ่นพี่อย่างแม่ผ่องเป็นยังไงบ้าง
คนละเลทนะ อ๋อ ถ้าคุณเจอตอนพี่ผ่องเขายังไม่เสียเขาก็จะเจอนะเอาเองเป็นยังไงเขาจะเองฆ่าตลอดเวลา
เออ
ยังเหมือนเดิม
แสดงว่าก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่ตลอด
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็พอดีหนสุดท้ายคือเชิญพี่เขาไปที่ The Golden Song พี่เขาก็ไปร้องพอเขาเจอทุกคนก็เอ้าเองเขาก็เอง
อืม อืมเขาบอกว่าแม่ผ่องนี้เป็นนักร้องที่แบบความจำแม่นมาก
มากค่ะมาก
อืม
มาก
เรื่องเนื้อร้องเรื่องคีย์ไม่เคยพลาด
จำได้ไหม
มากค่ะคีย์ไม่เคยพลาด
เลย อืม
ขึ้นมาเนี่ยเขาร้องได้เสียงของเขาเลย
อ่า
เสียงเขาก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์อยู่ในทุก
อ๋อถูกต้องหนูไม่มีใครเพราะลูกนักร้องลูกทุ่งเดี๋ยวนี้หาแบบนี้ไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่ใช่
อืม ค่ะอย่างแม่ผ่องเองเขาเคยสอนหรือถ่ายทอดวิชาอะไรให้เราไหม
ไม่เคยค่ะเพราะว่า สมัยเราเป็นเด็กเนี่ยเราไปอีกทางหนึ่งเราร้องเพลงของพี่สมศรีม่วงสอนเขียว
ค่ะ
นะคะแล้วก็พี่เขาก็จะร้องเพลงแก้กับณพล มันจะไปในลักษณะนั้นของเราก็ไปอีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ จริงๆแม่ผ่องนี่เป็นคนใจดีไหมคะ
ค่อนข้างนะเขา
อืม
ไม่มีอะไรเนี่ยเขาก็จิตใจเขาสบายเมื่อก่อนเขาอยู่หลังการบินไทยยังบ้านใกล้กันไอ้นี่
เออ
ย้ายมาสักไกลเลย นะฮะตอนก่อนเขาอยู่หลังการบินไทย
<laughs> อืมจริงๆแม่ผ่องเนี่ยเป็นต้นแบบยังไงบ้างคะแม่เมาครับกับวงการนักร้องศิลปินลูกทุ่ง
เออกับวงการ
ถ้าพูดถึงเรื่องวงการนั่นคือลูกทุ่งแท้จริง
อืม
มันไม่ใช่ลูกทุ่งแบบปัจจุบัน
อืม
พี่เขาจะร้องถูกต้อง ทั้งภาษาทั้งทำนองทั้งเนื้อร้องลักษณะการแต่งตัวเขาคือลูกทุ่ง
อืม
มันไม่ใช่ลูกทุ่งที่แบบวับวับแวมแวม ขณะนี้
ค่ะ
แสดงว่าก็เป็นต้นแบบที่ทำให้เด็กรุ่นหลังตอนนี้ก็มาเรียนรู้ได้เนาะ
คือ ถ้ารุ่นหลังอย่างคุณพุ่มพวงอะไรนี่ก็จะเป็นนักร้องถูกไหมคะแต่รุ่นถัดมานี่มันไม่ใช่แล้วอ่ะมันอะไรไม่ทราบแต่
ค่ะ แม่แต่ว่าจริงๆแม่ผ่องเองตอนที่แม่เขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยแม่เมาทราบข่าวหรือเช็คยังไงบ้าง
ไม่ได้ทราบ
คือหนสุดท้ายที่เจอกันคืองาน Golden Song แล้วเราก็ซื้อหนังสือพี่เขาไว้แล้วก็เขาก็จะโทรศัพท์มาเฮ้ยเอ็ง อันนั้นให้พี่หน่อยสิวะทำไมมันยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ทวงให้
เออแสดงว่าคุยทางโทรศัพท์ติดต่อ
แสดงว่า
เขา
กันตลอด
มีค่ะเขามีเบอร์เราแล้วเขาก็จะโทรมาพี่เองนะเองเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็จะเหมือนเดิม
เออ
กับผลงานแม่ผ่องที่ตราตรึงใจแม่เมามากที่สุด
โอ้ยพี่เขาร้องเพลงระเบิดทุกอันไม่ต้องห่วงอย่าไปพูดถึงว่าผลงานอันไหนทุกเพลงเพราะนั่นคือนักร้อง
อืมจริงๆงานของแม่ผ่องเนี่ยมันให้คุณค่าอะไรกับวงการลูกทุ่งบ้างแม่
มากมายมันชัดเจนเหมือนอย่างทำไมเราถึงไม่มี ถัดจากคุณสุนารีถัดจากคุณอะไรมาแล้วทำไมเราไม่มีนักร้องแบบนี้
อืม
จริงไหมฮะเราไม่มีคุณมาแต่งตัวอะไรกันอีฉันงง
อืม
นะ
อยากให้คงไว้แบบนี้เนาะแม่เมาเนาะ
มันก็ได้นะหนูแต่ว่าเขาอาจถ้าในด้านธุรกิจมันอาจจะไม่ได้
อืม
คิดว่านะ เราคิดว่าในด้านธุรกิจเพราะฉะนั้นตัวในห้างเทปเนี่ยเขาก็อาจจะไปอีกแผนหนึ่งมันจะหาแบบคุณเอกชัยศรีวิชัยคุณชัยชนะบุญยโชติหรือ นักร้องรุ่นเก่ามันไม่มีผู้หญิงก็จะเหลือเนี่ยมีคุณสุนารี
อืม
ใช่ไหมฮะเหลือคุณสุนารีเท่านั้นเองที่เห็น
อืม ก็
มันไม่มีแล้ว
อย่างการจากไปของแม่ผ่องเนี่ยมันใจหายหรือเสียดายไหมคะ
อ๋อแน่นอนเพราะว่าพี่เขา85เรา80ใช่ไหมฮะเรา80มันก็ใจไม่ค่อยดีให้ฉันจะไปต่อ
อืม แม่แข็งแรงอยู
<laughs> ไม่แข็ง
่
แต่พี่ได้ข่าวว่าเขาเป็นหลายโรคแล้วเวลาไปงานด้วยกันเนี่ยเขาจะเข้าห้องแอร์ไม่ได้
อ๋อเพราะแม่เขาจะหนาว
เขาจะอยู่ไม่ โอ้โหขนาดใส่เสื้อคอปิดมาเฮ้ยเองพี่หนาวนะ
เออเออ
ก็ไปงานด้วยกันที่ราชภัฏ ตรงรัชดา
ค่ะ
นั่นน่ะไปร้องเพลงด้วยกันอีกอัน
อืม อืมอืมอืม อย่างตอนที่ทราบข่าวแม่ผ่องเสียชีวิตอะไรเงี้ยค่ะแม่
ก็ตกใจ
ตกใจ
อ๋อธรรมดาเพราะตอนนี้ข่าวเนี่ยมันเร็วมากถ้าเป็นสมัยก่อนเรายังไม่รู้
อืม อืม
เดี๋ยวนี้3 นาทีมันรู้หมดแล้ว
โซเชียลแล้วแม่เนาะ
โลกเราก็ตกใจอ้าวแต่ว่าวันที่ รถน้ำน่ะมาไม่ได้เพราะมีงาน
ค่ะ
นะฮะแต่วันนี้ก็ยังต้องมาตาม GPS เพราะมาไม่ถูก
อ่า
นะคะ
จริงๆตอนวันนี้แม่เองก็มาในฐานะสมาคมด้วย
ของสมาคมค่ะนายกสมาคมมาคุณทิพวรรณพวกกรรมการมา
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกพี่เขา692อ่ะ
อ๋อ
รุ่นเดียวกันรุ่นเลย
เรา 6รุ่น ก็สมัครไล่ๆกันเพราะว่าเราสมัครก่อนเพราะเราอยู่ทางฝ่ายทางด้านอาจารย์แมนรัตก็จะโดนบังคับให้สมัครก่อนใช่ไหมฮะ
อืมอืมแต่วันนี้อีกหนึ่งตำแหน่งที่แม่มาด้วยคือแม่ก็เป็นศิลปินแห่งชาติเหมือนกัน
ก็อยู่ในเพื่อน
อันนั้นก็อีกอันนึงแต่ว่าเราในฐานะกรรมการบริหารของสมาคม
อา
เราต้องมา
เอาแม่เมาทำหน้าที่บริหารในสมาคมด้วย
นี่เป็นกรรมการบริหารของสมาคม
อืมอย่างหน้าที่เวลาแบบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยค่ะการสูญเสียแบบบุคลากรมันยังไงบ้างคะแม่
ก็คือพอเรารู้ปั๊บเนี่ยทางเด็กที่ทำงานก็จะสั่งหมดลีดเลิดหรืออะไรต่ออะไรแล้วเขาก็จะเตรียม ทุกอย่างเงินทองเขาก็จะเตรียมไว้ให้นายกมาก็ใส่ซองมาเรียบร้อยมันเป็นกฎของสมาคมว่าถ้าสมาชิกของสมาคมเสียชีวิตเนี่ยจะได้ 5,000 บาท
อ๋อก็คือเป็นการดูแลนักร้องศิลปิน
เป็นการดูแล สมาชิกของสมาคมเจ็บป่วยเนี่ยเราก็มีเงินให้แต่เขาต้องมีใบแพทย์มีอะไรเรียบร้อยอย่างนี้ก็มีใบมรณบัตรแต่อย่างนี้แทบจะไม่ต้องหรอก
อ๋อ อืมๆค่ะ
ก็คือทางสมาคมก็ช่วย support ทุกอย่างเลย
อันนี้เป็นเรื่องที่สมาคมต้องทำให้สมาชิกค่ะ
อืมๆมันเป็นเรื่องของการดูแลสวัสดิการสวัสดิภาพของนักร้องด้วยไหมคะแม่
เป็นสวัสดิการค่ะมันไม่ถึงกับขั้นสวัสดิการนักร้องแต่มันเป็นขั้นสวัสดิการของสมาชิก
อ๋อ
ถ้าคุณไม่ได้เป็นเราก็ไม่ได้ให้
อ๋อ
อืม
สมาชิกสมาคมนี้จะต้องเข้ามาร่วมยังไง
ก็ต้องสมัครมาเป็นสมาชิก
อืม
นะคะเสียค่าสมัคร 1,100 บาท
อา
แต่ถ้าเสียชีวิตเนี่ยได้ 5,000 บาท
อ๋อ
เจ็บป่วยก็แล้วแต่ 1,500 1,800 อะไรแล้วแต่ใบที่เขาแจ้งมา
ตามอาการตามอะไรอย่างงี้
เหมือน
ใช่ค่ะ
มันตั้งมาเพื่อดูแลกันเองด้วย
ถูกต้องค่ะแต่เดี๋ยวนี้มันเด็กๆเขาเริ่มไม่ค่อยรู้จักสมาคมเราก็พยายามทำเรามีเพจของสมาคมที่จะเข้ามาดูรายละเอียดที่เราทำงานได้
อืม ค่ะ
เราพยายามลงเอาไว้
อืมๆแม่เม้าอยากจะบอกอะไรเป็นตัวแทนของแม่ผ่องได้ไหมครับว่าเกี่ยวกับแฟนเพลงหลายคนก็ใจหายยังแบบยังโศกเศร้ากับการจากไปของแม่
เรื่องเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติมันไม่มีอะไรที่ จะทำให้เราเพียงแต่มันใจหายสำหรับคนที่เคยทำงานด้วยกันสำหรับคนแก่อย่างดิฉันก็พยายามเอาไปแล้วเหรอเพื่อนเราเอาไปแล้วเหรอแต่เราก็ต้องทำใจเพราะว่ามันก็คือวัฏจักรของมนุษย์ คุณหลีกไม่ได้คุณเลี่ยงไม่ได้คุณต้องไปวันไหนไม่รู้
ค่ะ อืม อืม อืม
เพราะพี่เนี่ยเขาคงเป็นไม่สบายหลายๆอย่างเพราะเขาผอมมาก
ค่ะ
โอ้ยผอมจัง
เออบอกว่าผอมเหลือแบบ20 กิโล
ผอม มากแบบเอาใจฉันไปสัก20ได้ไหมเนี่ยฉันจะได้ผอมลงไปหน่อย
แต่แม่ดูแลสุขภาพตัวเองไงบ้าง
นะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเพราะดิฉัน ไม่ได้ ไม่ออกกำลังกาย
อืม
ไม่ไปหาหมอ ไม่เป็นโรคอะไรก็ไม่ได้
แม่ไปหาหมอก็เลยไม่เจอว่าเป็นโรคอะไรครับแม่
ก็ยังแข็งแรงเออ
ไปปั๊บเจอปุ๊บเข้าใจ
อ๋อ
แต่ก็ยังแข็งแรง
ป้า ก็งั้นล่ะลูกแต่หมายความว่าเราไม่ได้มีไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่ก็เป็นแพ็กเกจ
อา
เราไม่มี
อืม
ๆความดันเบาหวานอะไรไม่มี
ค่ะดันทุลังมี
แต่แม่ยังดูแข็งแรงความจำดีมากเลยนะแม่
ขอบคุณฟ้าดินที่ความจำดีอันนี้ขอบคุณฟ้าดินเพราะว่า
อืม
เป็นคนที่เอียได้ยินไกลมาก
ค่ะ
เพราะเราจะไม่ใส่ไอ้หูฟังนะให้เราใส่เราไม่ใส่นะเพราะว่าเราพะวงว่าถ้าเราไม่ได้ยินอะไรมันอาจจะเป็นปัญหา
อ๋อ อืม ค่ะ
ใครจะพูดอะไรใกล้ๆไกลๆก็คือได้ยินหมดเลย
นะฮะ ได้ยินค่ะสายตาโอเค
สายตาโอ
ขับรถได้โอเค
เสียงร้องก็ยังโอเค
อืม
โอ้นี่ด่าก็เร็วค่ะ
<laughs> ยังหัวไวอยู่นะแม่ยังแบบตอบโต้อะไรไวมากเออ
ตอบ ได้ค่ะ อิน hyper
แม่ตอนนี้งานแม่เองก็คือยังทำ
ดิฉันทำเพื่อตอบแทนอาชีพด้วยการจัดเปิดหมวกให้กับ นักดนตรีที่ตกงานดิฉันทำอยู่ที่ Central East View เลียบทางด่วนรามอินทรา
ค่ะ
ตลาดสดธนบุรี2แล้วก็ที่ตึกแดง จตุจักร
อ๋อ
เราจะมีนักดนตรีเปิดหมวกอยู่ที่นั่น
ค่ะ
แต่ตอนนี้หยุดนิดนึงเพราะว่าแผ่นดินไหว
อ๋อ
แต่ว่า East View ยังอยู่ธนบุรี2ยังอยู่
อืม
แต่ตอนนี้ตึกแดงหยุดสักระยะหนึ่ง
อาๆคือแบบช่วยเหลือนักดนตรีด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเหตุการณ์ดีขึ้นแล้วค่อยไป คุณต้องเข้าใจว่า นักดนตรีขณะนี้เนี่ยมันไม่ได้หางานง่ายเหมือนเมื่อสมัยก่อน
ค่ะ
เมื่อกี้นั่งรถมากับทิพวรรณก็บอกว่าหญิงดูเห็นไหมเมื่อก่อนเนี่ยลาดพร้าวเนี่ยตึกแถวทุกอันเนี่ย
อืม
มันเต็มแต่เดี๋ยวนี้ทุกอันตึกแถวมันปิด
ค่ะ
คุณนึกออกไหม
อืม เออ
สุขุมวิทเนี่ยร้านอาหารทุกซอย
อืม
เดี๋ยวนี้มีไหม
ไม่มี
มีแต่ไม่ได้จ้างนักร้องนักดนตรีเพราะว่าต้นทุนมันสูงเมื่อก่อนทำไมเขาจ้างดนตรีได้วงใหญ่ๆไนท์คลับนะคะ
เงียบอืม ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้
แล้วอะไรคือเหตุที่ทำให้แม่มาช่วยเหลือ
อืม
เล็กเหมือนกัน
คือหนูต้องเข้าใจก่อน ก่อนที่เราจะไปช่วยใครเนี่ยเราสบาย
อืม
เราได้พ้นช่วงนั้นมาแล้วก่อนที่เราจะได้ศิลปินแห่งชาติเนี่ย
อืม
เราพ้นช่วงนั้นมาแล้วเพราะเราทำงานเก็บเงินมาตลอดชีวิต
อืม ค่ะ
เนื่องจาก ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
อืม
เราก็เลยอยู่ได้แล้วก็ลูกเขาก็ให้เงินเดือน
อ๋อ
เราก็เลยอยู่ได้
อืมแต่ยังไม่อยากหยุดทำงานนะแม่เนาะ
ความจริงจะหยุดแต่ว่ามันยังหยุดไม่ได้เพราะว่า ก็ต้องขอบคุณฟ้าดินเป็นคนโชคดีมีงานใช่ไหมฮะเดี๋ยววันที่23นี่ก็ต้องไปร้องเพลงอีกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทำงานให้กระทรวงอีกเราก็ร้องเพลงตลอด
อ๋อ เออ
นะฮะ
แสดงว่าตอนนี้ก็ยังรับงานเรื่อยๆรับงาน
ไม่ค่อยรับนะคะละครนี่หยุดรับแล้ว
หยุดแล้ว
หยุดฮะไม่เอาเพราะว่าขี้เกียจไปแล้วก็มันไม่ได้อะไรความจำก็ยังโอเค
อืม อา
แต่มีความรู้สึกว่าไม่อยากไปทรมาน
อืมๆมันรู้สึกทรมานร่างกายตัวเอง
มันหายาก
รู้สึกว่านะคะเราก็เลยค่อนข้างไม่ต้องไป
นะแม่ อืมๆแต่แข็งแรงนะแม่โชคดีมาก <laughs> โอเคขอบคุณค่ะแม่เมาค่ะอินเสิร์ตนิดนึงค่ะแม่
โอเค
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ